สำหรับคำถามที่ว่าเอ็นไขว้หน้าบิดเป็นยังไงนะฮะก็ต้องมาภาคสนามถึงจะเห็นชัด บิดก็คือขาด นะแต่พี่ใช้คำว่าบิดให้มันซอฟต์ลงไม่ชอบคำว่าขาด จะเห็นว่าถ้าสังเกตนักบอลบ้านๆท่านใดเอ็นไขว้ บิดไปแล้วนะครับเขาจะเล่นบอลลักษณะนี้ คือจะแปลได้อย่างเดียว เพราะอะไร เพราะว่าเอ็นไขว้ มีหน้าที่ที่จะทำสมดุลให้กับเข่า มันจะใช้ประโยชน์ตอนที่เลี้ยงบอล พลิกตัวใช้หมดพวกนี้ เกี่ยวกับเอ็นไขว้หมดในการที่พวกมันจะทำสมดุลให้กับร่างกาย ลักษณะของการที่มันจะขาดคือ อันนี้เกิดกับพี่เองก็คือตัวไปเข่าไม่ไป ตัวไปเข่าไม่ไปเช่น ที่ควบคุมบอล control บอลอยู่แล้วมีคู่ต่อสู้มาข้างหลังพี่จะพลิกบอลอีกทางหนึ่งเพื่อหลอกพี่พลิกบอล ปึ๊บ คือตัวเราไปแล้วเอวเราไปแล้วแต่ขาเหี้ยเข่าแม่งยังอยู่ที่เดิม มันก็ขาด แล้วจะรู้ได้ไงว่าขาด มันจะดังเปาะในหูถ้ามันดังเปาะในหูเมื่อไหร่ ใช่เลยครับ น้องจะลงมานั่งสุดเลยอะแล้วก็ แม่งเหมือนเข่าหายไป เหมือนเข่าหายไปเหมือนไม่มีเข่า อาการจะบวมแล้วมันจะผิดส่วนเนี่ย ถ้าดูชัดๆอ่ะพี่เดินไปให้ดู จะเห็นเข่าว่าเข่าพี่ ผิดส่วนหมดแล้วมันจะเบี้ยวๆนิดนึง สองข้างเลยเพราะว่าบิดสองข้างเลย ตอนแรกบิดข้างซ้ายก่อนพอบิดข้างซ้ายเสร็จเราไปใช้ข้างขวาต่อ มันรับน้ำหนักเยอะเกินไป ก็เลยทำให้บิดไปอีกข้างหนึ่ง สำหรับเรื่องการรักษาและฟื้นฟู เดี๋ยวไปอีกคลิปหนึ่งนะครับมันมีแหละ แล้วผ่าตัดเป็นยังไงมันมีแต่เดี๋ยวจะให้ดูว่าพอเอ็นไขว้อะมันขาดแล้วอะ มันส่งผลยังไงทำไมคนเอ็นไขว้ขาดถึงเล่นได้แค่นี้ เนี่ยจับแล้วก็แปรจับแล้วก็แปร เหมือนคนเล่นไม่เป็นแต่จริงๆเขาเล่นเป็นแต่เขาเจ็บไง บางทีเลิกไปเลยเพราะมันไม่สนุกแล้ว แต่มันมีวิธีครับพี่กลับมาเล่นสนุกได้ทั้งที่พี่ขาดไปสองข้างแล้วทีนี้จะมาดูว่าการที่เอ็นไขว้อะ มันยังอยู่อะ มันมีประโยชน์ตรงไหนยังไง แล้วพอไม่มีจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้เกิดกับตัวพี่เองเลยนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูอันนี้คือข้อต่อใช่ไหมเข่าข้อต่อใช่ไหมพวกนี้คือเส้นเอ็น ถ้ามันขาดคือมันขาดอย่างนี้นะแล้วมันจะไม่ต่อกลับมาจะเหลือแค่ปลายและปลายจะห่างไปเรื่อยๆแล้วพอไม่มีตัวอุ้มเนี่ย เข่ามันก็จะแบบ ชนกันมากขึ้นทำให้กระดูกเนื้ออ่อนยิ่งทำงานหนักก็เสื่อมลงเรื่อยๆนะครับ แล้วมันใช้งานตอนไหนถ้ามันไม่มีตัวเอ็นไขว้อะคือตอนที่เราวางบอลหรือยิงบอล เขาเรียกว่าเท้าวาง กับเท้าตามใช่ไหมดูนะ เดี๋ยวมาดู slow motion กัน
นอกจากความโง่ของพี่ที่บอกไปแล้วนะ จริง ๆ แล้วมันเกิดจากการปะทะได้ด้วย เพราะว่าฟุตบอลคือกีฬาปะทะ
ตะกี้เป็นวางบอลใช่ไหมที่ใช้เข่าเยอะๆใช้น้ำหนักเข่าเยอะๆถ้าเอ็นไขว้มันขาดอ่ะกระดูกมันจะปึ้งปึ้งแล้วเข่าก็จะทรุดอีกแบบหนึ่งที่เห็นคนเขาเข่าเจ็บหรือเอ็นไขว้เขาบิดไปแล้วเนี่ย หรือขาดเนี่ย จะไม่ค่อยทำก็คือยิงประตู
และนอกจากการปะทะแล้ว ถ้าดีใจก็มีส่วน ดูอย่างชาลีชาปุยเป็นใช้ได้
ก็ประมาณนี้นะครับ มีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้ อย่าลืมกดหัวใจไลค์แชร์นะ subscribe กดติดตามตอนนี้มีเพจด้วยนะครับเพจนักบอลบ้านๆก็ ไปถูกใจได้มีเขียนเป็นคอลัมน์อยู่ด้วย ไว้เป็นเรื่องแรงบันดาลใจไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ